สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด กันอีกครั้งนะครับ สัจธรรมความจริง หนึ่ง มนุษย์ต้องชดใช้หนี้บาปเวรกรรมที่ตัวเองไม่ได้ทำ แต่ต้นตระกูลมนุษย์คืออาดัมเป็นผู้ทำ สอง มนุษย์หลุดพ้นจากหนี้บาปเวรกรรม โดยที่ตัวเองไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ต้นตระกูลใหม่คือพระคริสต์เป็นผู้ทำให้ ข้อไหนเชื่อยากเหลือเกินเป็นประตูแคบครับ ตรรกะเหตุและผลที่น่าใคร่ครวญคิด ท่านรู้หรือไม่ว่าท่านเป็นคนบาป ไม่ใช่เพราะท่านทำบาป แต่เพราะท่านเกิดมาเป็นคนบาป สืบเชื้อสายจากต้นตระกูลบาปคืออาดัม ฉะนั้นท่านจะเป็นคนดีบริสุทธิ์ได้ ก็ไม่ใช่เพราะท่านทำดี แต่เพราะท่านได้เกิดใหม่มาเป็นคนดีบริสุทธิ์ สืบเชื้อสายจากต้นตระกูลดีบริสุทธิ์ คือพระเยซูคริสต์ ในพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อที่สิบเก้าได้บอกว่า เพราะการไม่เชื่อฟัง ความดื้อของมนุษย์คนเดียว คืออาดัม ต้นตระกูลเผ่าพันธุ์มนุษย์ ทำให้คนเป็นอันมาก เป็นคนบาป ติดเชื้อบาป ฉันใด การเชื่อฟังยอมทำตามพระเจ้าของมนุษย์คนเดียว คือพระเยซูพระบุตรของพระเจ้า ก็ทำให้คนเป็นอันมาก เป็นผู้ชอบธรรม ได้รับการรักษาให้หายจากเชื้อบาปฉันนั้น มนุษย์ต้องชดใช้บาปเวรกรรมของตนที่ตนเองไม่ได้ทำ แต่เป็นผลมาจากบรรพบุรุษต้นตระกูลคืออาดัมเป็นผู้ทำฉันใดฉันนั้น มนุษย์ก็สามารถหลุดพ้นจากบาปเวรกรรมของตน โดยที่ตนเองไม่ต้องทำอะไรอะไรเลย แต่ผลมาจากบรรพบุรุษต้นตระกูลใหม่ คือพระเยซูคริสต์เป็นผู้กระทำ มนุษย์เกิดมาเป็นคนบาปโดยยังไม่ได้ทำบาปอะไรเลยสักอย่างฉันใด มนุษย์เกิดมาใหม่เป็นผู้บริสุทธิ์ชอบธรรม เป็นลูกของพระเจ้า โดยยังไม่ได้ทำความดีอะไรเลยสักนิดเดียวเหมือนกัน แค่เปิดใจเชื่อในความจริงนี้ แล้วรับสิทธิของตนเท่านั้นเอง มรดกนิรันดร์คือชีวิตนิรันดร์เป็นสมบัติของท่าน ท่านจะใช้สิทธิ์รับหรือไม่ก็ตามไม่มีใครสามารถขโมยสิทธินี้ไปได้เลยนะครับ และพระเจ้าพระบิดาผู้สถิตในสวรรค์ของท่าน วิงวอนอ้อนวอนให้ท่านรีบมาใช้สิทธิ์ของท่านด้วยความรักและเป็นห่วงเป็นใยในตัวท่านอย่างมากมาย ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อที่สี่ถึงเก้าได้บอกว่า แต่เนื่องด้วยความรักใหญ่หลวงที่ทรงมีต่อเรา พระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตาอันอุดม จึงได้ทรงกระทำให้วิญญาณของเรากลับมีชีวิตอยู่กับพระคริสต์ แม้ในขณะที่วิญญาณเราได้ตายแล้วในบาป คือท่านทั้งหลายได้รับความรอดจากการลงโทษจากคำสาปแช่งโดยพระคุณ และพระองค์ได้ทรงให้วิญญาณของเราเป็นขึ้นมาใหม่ บังเกิดใหม่กับพระคริสต์ และในพระเยซูคริสต์ พระเจ้าได้ทรงให้เรานั่งในสวรรคสถานกับพระคริสต์ เพื่อในยุคต่อๆไป พระองค์จะได้ทรงสำแดงความอุดมแห่งพระคุณอันหาใดเปรียบ ซึ่งได้ทรงแสดงด้วยพระกรุณาที่มีต่อเราในพระเยซูคริสต์ เพราะโดยพระคุณความเมตตาและความโปรดปรานของพระเจ้าที่ได้นำท่านเข้ามาอยู่ในพระคริสต์ ท่านทั้งหลายจึงได้รับความรอดพ้นจากการถูกตัดสินลงโทษเนื่องจากบาป และได้รับชีวิตนิรันดร์ผ่านทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ได้เป็นผลจากการพยายามทำด้วยตัวท่านเอง แต่เป็นพระคุณของพระเจ้าที่ได้ประทานให้ ไม่ใช่ความรอดโดยการประพฤติ หรือความพยายามที่จะรักษาบทบัญญัติของพระเจ้า เพื่อจะไม่มีใครโอ้อวดและแอบอ้างความดีตัวเองในความรอดของตนได้ อาเมน